สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ความสำเร็จในชีวิต เหมือนจะเป็นเป้าหมายที่ใครๆก็อยากได้ และอยากที่จะไปให้ถึงจุดนั้น แต่มันมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ และคอยขัดขวางความสำเร็จของเรา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว ก่อนอื่นนะคะ ไอเดียอยากชวนคุณผู้ฟังมาดูงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature ว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ และอะไรที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งที่พยายามเหมือนกัน แต่ทำไมถึงสำเร็จไม่เหมือนกัน จากการวิจัยนะคะ พวกเขาระบุว่าไม่ว่าจะคนสำเร็จหรือว่าคนล้มเหลว ทุกคนไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ ฉะนั้นแล้วยิ่งทำสิ่งเดิมซ้ำมากเท่าไหร่ ความเชี่ยวชาญก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งการทำซ้ำสิ่งเดิมๆค่ะ จะช่วยลดโอกาสที่นำไปสู่ความล้มเหลวได้มากขึ้น หลายคนก็ทำซ้ำจนผลงานเนี่ยดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปก็จริงค่ะ แต่ทำไมพวกเขาถึงยังคงล้มเหลวอยู่เหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะระดับการเรียนรู้ของผู้คนนั้นต่างกันค่ะ ก็คือคนที่สำเร็จจะพิจารณาความล้มเหลวในอดีตทั้งหมดของตนเอง ก่อนที่จะเริ่มพยายามครั้งใหม่ในแต่ละครั้ง ส่วนคนที่ล้มเหลวมักจะไม่ทบทวนความผิดพลาด แล้วเริ่มใหม่จากศูนย์ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยเรียนรู้อะไรเลย คนที่เข้าใจการเรียนรู้นี้ค่ะ มักเก็บความล้มเหลวเป็นบทเรียน พวกเขาทำสิ่งนั้นซ้ำๆจนชำนาญ และเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็สามารถสำเร็จได้ในที่สุด และการที่เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลวได้นั้น มีอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องรู้และเอาชนะให้ได้ค่ะ นั่นก็คือการเอาชนะตัวเอง ต่อไปนี้เป็น 5 วิธีในการเอาชนะตัวเองเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ข้อที่ 1 รู้จักตนเอง การจะรู้จักทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งของตนเองให้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด เพราะการพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองมี หรือสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่ มันไม่ใช่แค่การก้าวไปสู่ความเป็นเลิศเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ ถ้าหากเราต้องการให้ภาพลักษณ์ของเราดีขึ้น ก็จำเป็นต้องจัดการกับอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองให้ดี แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ดีๆตามมาค่ะ มีงานวิจัยมากมายนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่า IQ เนี่ยมีส่วนช่วยในความสำเร็จของคนเราเพียงแค่ 20% เท่านั้น ในขณะที่อารมณ์กลับมีผลต่อความสำเร็จมากกว่า ดังนั้นถ้าหากไม่คอยเฝ้าระวังอารมณ์ของตนเองให้ดี มันอาจส่งผลเสียกับตัวเราก็เป็นได้ค่ะ การรู้จักตนเองหมายถึงการที่เราสามารถอ่านอารมณ์ของตัวเราเองได้อย่างแม่นยำ ซึ่งจะทำให้เกิดความสามารถในการจัดการและควบคุมตนเองในยามที่เราตกอยู่ในอารมณ์หรือว่าทัศนคติเชิงลบ กล่าวได้ว่าการควบคุมอารมณ์ก็คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการรู้จักตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นึกถึงตัวเองในด้านดีๆ เราต่างก็รู้ดีว่าการนินทาว่าร้ายผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำ แต่การว่าร้ายตัวเองกลับให้ผลร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่า ซึ่งการยืนยันตัวเองหรือว่าการนึกถึงตัวเองในด้านดีๆ จะสามารถช่วยเราในแง่ของการมองสิ่งดีๆที่เรานั้นมีอยู่ หากผู้อื่นพูดไม่ดีกับเรา เราก็จะสามารถปล่อยวางคำพูดพวกนั้นได้ และเนื่องจากการพูดว่าร้ายตนเองนั้น มักเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง และบางทีก็อาจเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เราจึงไม่ควรปล่อยให้ใครหรืออะไรก็ตามมาตัดสินตัวตนของเรา ตัวอย่างทัศนคติหรือคำพูดที่ไม่ดีที่คุณพูดกับตัวเอง และอาจทำให้เกิดผลร้ายแรงนะคะ ได้แก่ ฉันนี่มันไม่มีอะไรดีเลยจริงๆ ทั้งน่ารังเกียจ ไร้ความสามารถ ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรพิเศษเลย แถมยังไร้ค่าอีกด้วย เราไม่ควรมีความคิดหรือว่าคำพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะ ส่วนการย้ำเตือนตัวเองในด้านดีๆนะคะ เราต้องพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่ดีและมีความสามารถ ฉันเป็นคนเข้มแข็ง มีพรสวรรค์หลากหลายด้าน และมีเป้าหมายชีวิตที่ฉันต้องการ เพราะบางครั้งโลกเราก็เต็มไปด้วยทัศนคติที่ไม่ดี เราจึงควรหาทางตอบโต้กับเสียงแง่ลบเหล่านั้นให้ได้ค่ะ ข้อที่ 3 สร้างแรงจูงใจให้ตนเองที่มาจากตัวเอง หากคุณมัวแต่รอแรงจูงใจหรือกำลังใจจากคนอื่นเพียงอย่างเดียว โอกาสในการเอาชนะใจตัวเองก็อาจหนีไปไหนต่อไหนแล้วก็ได้ค่ะ การจะทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดได้ในแต่ละวันนั้น สิ่งสำคัญคือแรงผลักดันที่มาจากภายในตัวเราเท่านั้น แม้ว่าชีวิตในแต่ละวันจะมีขึ้นมีลงบ้าง แต่ก็จงหมั่นสร้างแรงจูงใจที่จะผลักดันให้ตัวเองได้ทำสิ่งต่างๆอย่างดีที่สุดเสมอ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในท้ายที่สุดก็อาจจะจบลงด้วยการใช้ชีวิตแบบขาดขาดหายหาย หรือมานั่งเสียใจภายหลังก็เป็นได้ค่ะ กล่าวได้ว่าแรงจูงใจคือเหตุผลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของการที่จะทำหรือไม่ทำบางสิ่ง แต่ถ้าหากแรงจูงใจของเรา มาจากความต้องการผลตอบแทน หรือต้องการที่จะหลีกเลี่ยงผลลัพธ์แย่ๆ แรงจูงใจแบบนี้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าเทียบกับแรงจูงใจที่มาจากความสนใจอะไรบางอย่างของเราอย่างจริงๆจังๆ ก็คือการรับรู้ว่าตัวเองสนใจในสิ่งใดอย่างลึกซึ้ง และยกสิ่งเหล่านั้นมาสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเอง จะสามารถช่วยสร้างผลลัพธ์ที่ดีเกินความคาดหมายได้ค่ะ ข้อที่ 4 เป็นตัวของตัวเอง ต้องเข้าใจว่าเมื่อไรก็ตามที่ผู้คนเข้ามาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม พวกเขามักจะสร้างกำแพงทางอารมณ์อันทรงพลังเอาไว้ด้วยเสมอ ซึ่งกำแพงที่ว่านี้มีความสามารถในการชักนำผู้คนให้เข้ามาเกี่ยวข้องกัน โดยเฉพาะทางด้านความคิดค่ะ จนเกิดเป็นการคิดแบบกลุ่ม หรือการเอออตามพรรคพวก สิ่งนี้ล่ะค่ะ ทำให้ไม่มีคนที่แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ และเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถปลีกตัวออกมาได้ จากการเอออตามคนอื่น มาเป็นตัวของเราเอง เราก็จะกลายเป็นคนที่กำหนดตัวของเราเอง ไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไง หรือเป็นคนแบบไหน ซึ่งหมายความว่าเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด มีทางเลือกในชีวิต และมีอิสรภาพมากขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงสามารถแสดงความคิดเห็นส่วนตัวออกมาได้โดยที่ไม่ต้องเป็นเหยื่อของความคิดใครอีกต่อไปอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 รักตัวเอง แม้ว่าคนเราจะสามารถรักคนอื่นได้เท่ากับการรักตัวเอง แต่การจะรักผู้อื่นโดยที่ไม่สนใจใยดีตัวเองเลยนั้น ส่วนมากแล้วมักจะเป็นแค่การกระทำอันสิ้นหวัง เพื่อเรียกร้องการยอมรับจากผู้อื่นเท่านั้น และบางครั้งการหวังให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่คนอื่น ก็อาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความผิดหวังได้เช่นกัน แต่การหวังสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเองนั้น จะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมมากกว่า กล่าวก็คือ คุณต้องรักและเอาใจใส่ตัวเองให้มากที่สุดเสียก่อน แล้วจึงค่อยไปรักและเอาใจใส่คนอื่น เพราะหากเราไม่รักตัวเองแล้ว ชีวิตเราก็จะย่ำแย่ลงเรื่อยๆ และไม่มีแรงเหลือพอที่จะไปเอาใจผู้อื่นต่อไปได้นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ฟังอยากที่จะประสบความสำเร็จ และเคยล้มเหลวผิดพลาดมาแล้วหลายครั้ง ขอให้ลองพิจารณาและเรียนรู้ความผิดพลาดเหล่านั้น ว่ามันเกิดจากอะไรอย่างจริงๆจังๆ เพื่อที่จะได้ไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีก และอย่าลืมนำวิธีทั้ง 5 ข้อนี้ไปใช้เพื่อเอาชนะตัวเองให้ได้ แล้วเดินตามฝันหาความสุขอย่างที่คุณต้องการด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากๆค่ะ